ความสามารถในการเก็บเงินก่อนมี Passive Income ในตอนนี้พี่แบงค์จะพูดถึงความสามารถในการเก็บเงินเมื่อเรามีความสามารถในการหาเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเมื่อมีเงินแล้วก็ต้องเก็บครับ การเก็บเงินนั้นจะช่วยให้เรามีเงินสำรองนะครับ ลดความเสี่ยงและที่สำคัญสร้างความมั่งคั่งในชีวิตของคุณได้ แต่การเก็บเงินนั้นความสามารถในการเก็บเงินนั้นเป็นเรื่องยากมาก เพราะว่าคุณต้องมีวินัยเป็นอย่างมากนะครับ พี่จะยกตัวอย่างให้กับน้องๆฟังนะครับว่า แนวทางใดที่จะสามารถทำได้บ้างให้เป็นวินัยนะครับ1นะครับต้องเก็บก่อนใช้นะครับ เช่นน้องๆสามารถที่จะตั้งเป้าไว้เลยครับ เก็บ 10% ของทุกๆรายได้ ซึ่งปัจจุบันพี่แบงค์ทำอยู่นะครับ แล้วเอา 10% นั้นไปเป็นเงินออมแล้วก็เงินลงทุนของเรานั่นเองนะครับ2ครับ ในกรณีที่เราเก็บเงินไม่ได้ หรือว่ามันถอนง่ายเหลือเกิน น้องๆอาจจะใช้เทคนิคพวกนี้ก็ได้ครับ ไปเปิดบัญชีที่ประเภทถอนยากแล้วก็ไม่ต้องมีระบบการถอนต่างๆนะครับ มีแค่สมุดในการถอนเงินก็จะป้องกันการถอนเงินเหล่านั้นมาใช้ก็เป็นวิธีที่จะให้น้องๆเก็บนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการสร้างวินัยในการเก็บเงินนั่นเองนะครับ หรือน้องๆจะใช้วิธีการหักเงินสำหรับใครที่เป็นพนักงานประจำที่มีเงินเดือนแบบอัตโนมัติ ให้ใช้วิธีการหักบัญชีแบบอัตโนมัติเลยนะครับจำไว้นะครับ เมื่อมีเงินออมก่อนแล้วค่อยใช้ ไม่ใช่ใช้ก่อนเหลือเท่าไหร่แล้วก็ค่อยมาออม เพราะไม่งั้นน้องๆจะไม่มีทางนำไปสู่อิสรภาพทางการเงิน และความสามารถในการเก็บเงินอย่างแน่นอนนะครับ ความสามารถในการเก็บเงิน เพื่อนำไปสู่ Passive Income นั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ยากแต่ต้องมีวินัยนะครับ น้องๆอยากทำได้นะครับ พี่แบงค์เป็นกำลังใจติดตามช่องนี้ครับ รับรองว่าน้องๆจะก้าวเข้าไปสู่อิสรภาพทางการเงิน หรือการสร้างรายได้แบบ Passive Income อย่างแน่นอน แล้วติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับ